ยิ่งแค่
ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่พี่แบบแบบเนี้ย
ถ้าตอนนี้ผมขายอยู่สี่หมื่นห้าครับสี่สี่หมื่นห้าครับคือทุกคนไม่มีผิดมีถูกเพราะว่ามันไม่มีหนังสือเล่มไหนมาการันตีว่าไอเนี้ยแม่งออกจากบริษัทนั้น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 แต่เนี้ยคือถ้าคนเล่นเสื้อจะสังเกตว่าช่วงเวลานั้นๆมันมีเหตุการณ์อะไรมั่ง
อื ม อืม
มันมี story ของมันตลอดครับที่สามารถระบุเป็นประวัติศาสตร์ได้เลย
ไหนใครมารอดูกูขอเสียงหน่อยดิ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับตั้มฮาล้านกับช่องฮาล้าน Channel นะฮะวันนี้นะครับผมมากับรายการเสือกเรื่องเสื้อวันนี้ผมอยู่กับ
ผมเทพครับผม
อะไรนะฮะ
ผมเทพ
แบบแบบแบบเจ๊เจ๊เป็นอะไรวะคนเล่นเสื้อเนี่ยฟักพูดไม่ค่อยชัด
อ่าผมเทพครับผมเทพวินเทจแฟชั่นครับผมชื่อนี้การันตีแน่นอน
อืมเอ๊ะ เออเห็นเขาบอกว่าพี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเก็บตัวยงเต็งหนึ่งเลยจริงไหม
อ๋อไม่มีของเก็บ ไม่ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง
เหรอมีแต่ของขาย
มีแต่ของขายไม่มีของเก็บครับขายขายแดกหมดถ้าราคาแม่งท่วม
อ๋อ ขายมาขาย ขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วครับผม
โอ้โหก็หลอกแดกคนอื่นเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผู้ชมนะฮะ
พอตัวครับผมทุกวันที่ถึงอยู่แต่บ้านไง
เอออ๋อ ไม่น่าไม่กล้าออกไปไหนเลย
เออแต่เด็กแต่เรื่องต้นตีน
<laughs> เออเอาทีนะขอทีชื่ออะไรนะพี่
ชื่อผมเทพครับผม
ครับผม Facebook
เฟซบุ๊ก ก็ผมเทพซับซิลิโชตครับผม
อ๋อเวลาขายอะไรขายในเพจนี่เหรอพี่ขายในเฟซ
ขายในใน Facebook กับไอใน ไอ จี ครับผม
อ๋อสองที่สองที่ก็รวยแล้วเขาบอกว่าผมมาเมื่อกี้เดินไปดูหูในบ้านเนี่ยบอกเลยฮะเด็ดเด็ดทุกตัวหลอกขายมาตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นหลานยันยันตอนเนี้ยแก่แล้ว
ที่ พอแล้ว เก่ามันแต่รุ่นพ่อแล้ว
เอออ่ะอย่ารอช้าดีกว่าพี่พาไปดูหน่อยได้ไหม
ป่ะเชิญครับผม
เด็ดจริงก็ไป
ครับ
โอ้โหหลายสายนะฮะหลายสายเลยนี่ผ้าขาวก็มีผู้ชมโอ้โห
ใช่ครับขาว มีตัวดีๆเยอะนะครับ
ไหนมีตัวไหนที่เด็ดบ้างพี่ขออนุญาตเอาหยิบออกมาโชว์หน่อยครับ
เด็ดเด็ดนี้ต้องถามก่อนว่าเด็ดประมาณไหน
พี่พี่อยากโชว์เลย
อ่าตัวนี้นะครับเป็นงานปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าของวิเวียนแท้ๆเลยก็จะหายากนะสมัยก่อนมันจะเป็นแฟชั่นแบบเหมือนพวกสตริงพวกล็อกๆมันจะเล็กๆหน่อยแต่แฟชั่นสมัยนั้นแหละสมัยนี้อาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่อย่างผมผมเกิดมากับยุคนี้เลยครับ
อืม อ่าอ่า โอ้โห
มันจะหายากมากๆจริง
อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ประมาณสองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้า
แรอันนี้แรแบบสุดๆเลยนะ
แรนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นั่งคุยกันพี่บอกว่าแรแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ประมาณไหนบ้างพี่อธิบายให้ผมฟัง
แรมันก็จะมีมีประเภทเดียวเลยคือแรคือหายากหายากในวิธีนะคือมันไม่ได้หมายถึงราคาพันหนึ่งก็หายากสองพันก็หายากสามพันก็หายาก
ครับ อืม อ๋อเขาถึงว่าเรียกได้แลผมเต็มปากเต็มคำ
ใช่อันนี้ คือพูดได้เต็มปากเลยไปที่ไหนก็คือกู
อ๋อ ครับ
rare นะเว้ย
เออเออเออก็คือความหายาก
อ่า ใช่แต่ถ้า
บางทีเนี่ยเสื้อแรเนี่ยราคาต่ำกว่าเสื้อที่เขาเล่นกัน
ใช่ครับผมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอืม
ไม่ใช่เดินไปไหนแล้วเฮ้ยเสื้อกูแพงนะเว้ย
อ๋อแต่จริงๆแล้ว
อ่าไม่ใช่ อ่าไม่เหมือนกัน
อ่ะขออนุญาตตัวอื่นดีกว่าพี่
ได้ครับผม
ดูตัวอื่นเลยปกติเก็บสายไหนอยู่บ้างพี่
จริงแล้วผมชอบแทบจะทุกสายเลยครับ
ทุกสายเลยเหรอไม่ว่าจะเป็น
ก็จะเป็นพวก rock and roll Britpop grunge death อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
emo ก็มี
ก็มีทุกสายเลยอ๋อเนี่ยอ่า
ใช่ครับหรือสายพวกเซเลบแฟชั่นจ๋าๆเลยก็มี
แล้วอย่างเงี้ยพี่ Jurassic Park เงี้ย
อันนี้ก็น้องให้มา
อ๋อนี่น้องให้มาเหรอโอ้โหนี่สวยนะพี่
ใช่ให้มาให้ลูกแต่ลูกผมยังใส่ไม่ได้ก็เลยแขวน
โอ้เก็บไว้ก่อนโอ้ยนี่ถ้าเขาขายกันอยู่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ ก็อย่างนี้ประมาณสองพันกว่าบาทพี่เป็นไซส์ใช่ถ้าเป็นไซส์แบบผู้ใหญ่หน่อยก็ประมาณสี่ห้าพัน
สองพันกว่าบาทนะอืม เออพี่เคยเจอแบบนี้มากี่ตัวละ
โอ้ยนับไม่ถ้วนครับผม
เยอะเหรอ
เยอะครับมีเยอะมีเยอะตัวนี้มีเยอะ
อ๋อ โอ้โหนะครับแขนยาวก็มีแขนยาวขออนุญาตหยิบดูนะขออนุญาตเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ครับผม อันนี้คอนนะครับ
โอ้โหแขนยาวฮะโคตรเดือดดูดิ
อันนี้กำลังฮิตกันเลย
เออกำลังฮิตกำลังฮิต
ใช่ถ้าแรงๆก็จะเป็นตัวนี้แรงจริงว่า
สวยอะ ไหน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 
อาจจะเคยเห็นกันอยู่ผ่านตาแต่ส่วนใหญ่จะเจอแต่แขนสั้นเด็กโปกเด็กโปกเขาเรียกกัน
โอ้ตายแล้วคุณผู้ชมนะฮะขอสักตัวกลับบ้านนี่ขอตัวนี้พอ
ยิงแขน
ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่พี่แบบแบบเนี้ย
ถ้าตอนนี้ผมขายอยู่สี่หมื่นห้าครับสี่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ใช่ครับ
ไม่โดนตัดด้วยนะ
ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสครับ
ไม่ซีเรียสใช่ป่ะอ๋อแต่ดูเป็น
ใช่ก็ มันแท้แน่นอนอ่ะ
จับปุ๊บรู้เลยใช่ไหมว่าแท้ไม่แท้
ก็เหมือนผ้าเลย ดูก็รู้แล้ว
แล้วอย่างที่พับเนี่ยครับรอการขายหรือว่าไง
ที่พับนี่คือผมยังถ่ายไม่หมดครับมันก็มีทั้งงานเก่างานใหม่ปนกัน
อ๋อส่วนใหญ่เราเราไม่ได้เก็บนะเราขายอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ขายอย่างเดียวครับขายขายทุกตัวในร้าน
ถ้าขายอย่างนี้ก็น่าน่าน่าจะเห็นเรียกว่าเห็นหน้าผ้ามาเยอะกว่า
ใช่ครับ
คนซื้อถูกต้องไหมฮะเราก็เห็นมาหมดเลยอันนี้พอมีความเขาเรียกว่าอ่าเทคนิคในการดูฮะเทคนิคในการดูเสื้ออะไรเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรมากครับแหกตาให้กว้างแหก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 ตาให้กว้าง
ครับ ครับ ไอ้
อันนี้คือเทคนิคจริงๆเทคนิคจริงๆไม่ตลกไม่ตลก
ไอ้จัด เออเออเอออ่ะเยอะ
คือถ้าวันนี้คุณแหกตาให้กว้างแล้วปิดหูให้มากๆคุณรู้แน่นอนเพราะมันจะรู้ด้วยตัวเอง
อ๋อส่วนใหญ่จะมีเซียน
แต่ส่วนใหญ่เซียนจะไปฟังเฮ้ยคนนู้นแม่งดูอ่ะคนนี้แม่งดีว่ะอ๋อของปลอมเลย
เซียนนี่ เซียนจะบอกไง
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้คือเทคนิคอย่างเดียวเลย
อ่าบางทีฮะ เออลองถามหลายๆคนดูพี่เล่น
ใช่เป็นอย่างนี้จริงๆแหกตาให้กว้างครับทุกอย่างคือ
พี่เล่นเสื้อมานานยังฮะเสื้อมานานยัง
ก็ประมาณยี่สิบปีได้ครับ
โอ้ยี่สิบปีตายแล้วเด็กบางคนเล่นสมัยนี้ยังไม่เกิดเลยนะ
ครับผม อ่ะสมัยก่อน
เออผมไปเจอเด็กผมไปเดินตลาดผมไปเจอเด็กเฮ้ยเล่นเสื้อด้วย
เด็กแม่งเรียกไอ้เลยใช่ไหมเฮ้ยไอ้อ๋อไม่ใช่อ่ะ
เออเรียกดีไม่ต้องหัวไอ้ ไอ้ตั้งไอ้สัตว์นี่นะแปลกนะไปไหนมาไหนไปเจอหน้าแม่งยังมีคนมาขอตบหัวเออไม่รู้อะไร
อ่า มันเป็น signature
ผมไปผมไปงานวินเทจมาล่าสุดเดินโดนตบหัวแต่หน้างานอ่ะยันท้ายงานอ่ะกูแม่งไม่นั่งแดกละแยกแกไปแดกเบียร์ซะหน่อยพอโดนตบหัวพวกหัวระวงกูไม่แดกแล้วเหี้ยกูกลับแล้วไม่ไปน่าจะถ้าแม่งเมากว่านี้แม่งตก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 สมองไหลแน่นอนเออเอานี่ขอดูหน่อยพี่หลายๆแบบหน่อยอยากโชว์ตัวไหนบ้าง
ก็เอาลองลองลองเลือกดูเลยครับ
เอาให้ผมหยิบเลยนะให้ผมหยิบเลยนะอ่านี่ฮะนี่ฮะนี่
ลอง อ่าลองลองลองหยิบมาเลยผมพูดได้ทุกตัว อย่างตัวนี้ก็ Iron Maiden ครับตัวนี้ก็ไม่ไม่ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่แต่ผมชอบที่ว่ามีมิติในการสกรีน
ครับ อืม อ๋อครับ
ในการเล่นสีและลายก็หน้าหลังตัวนี้ไม่แพงครับผม
โอ้โห ราคาประมาณ
ก็ประมาณสี่พันห้าครับ
เขาหยิบจับต้องได้นะครับก็จับต้องได้จับต้องได้
อ่าจับต้องได้ครับ แต่ถ้าตัวแพงๆเลยก็มีครับผม
เออมีโอ้โหเชื่อไหมผมเคยมีพิงฟอยแบบนี้อยู่ตัวผมขายราคาผิดไปแล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะ
ขายเท่าไหร่
ประมาณสามพัน
โอ้ตัวถูกมากถูกถูกสับเลย
ถูกถูกมากถูกมากอ่ะแล้วแบบว่าผมไม่รู้อ่ะเออผมขายไปสามพันแล้วตัวนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
อย่างตัวเนี้ยผมบอกให้ว่าคนไทยเนี่ยขายกันถูกมากคนไทย ขายอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึงหมื่นหนึ่งแต่จริงๆแล้วราคา
อืม
เจ็ดพัน ถึงหมื่นหนึ่งเนี่ยเข้าจากเมืองนอกไม่ได้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับเราต้องดูว่าตลาดคนเราไม่เหมือนกันอย่างผมผมขายไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน
ประมาณหมื่นสองได้ไหม
ก็หมื่นหมื่นสี่ครับตัวนี้
ผมขายราคาผิดไปแล้วประมาณสามพัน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 ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยแขวน ประมาณสามพัน
จากเคยขายไปสามพัน
สะเทือนใจเลยสะเทือน
อ่
เออแขวนดี
ใจ
าแต่ก็ก็
กว่าแขวนดีกว่า ตัวไหนที่พี่คิดว่าหายากที่สุดอ่ะ
ส่วนใหญ่หายากเลยนะจะเป็นพวกอ่าอย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้หายากแน่นอนแต่ไม่อยากจะหยิบในวันหน้าออกมานะว่าละละมันมันค่อนข้างจะเห็นกันเกลื่อนแต่ตัวนี้จะเป็นแบบว่า
อ๋อเอาตัวที่แบบไม่ค่อยเห็นบ้างฮะอืม
หายหายแต่เป็นตัวนี้มันคือปกติเราจะเจอแต่แขนสั้นกล้าพูดได้เลยแต่ตัวนี้มันเป็นแขนยาว
อืม อ่า
ใช่ครับราคาก็สองแสน
โอ้ยสองแสนเป็นไงเป็นไงโอ้ยวางก่อนวางก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสื้อเขาหล่น
ส่วนส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นพวกท่านเน้นเรื่องราคาในวันหน้าก็จะโดดๆหน่อยอ่าเพราะมันเป็นทุกยุคทุกสมัยครับอย่างเงี้ยมีหลายตัวแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องความแรมันก็จะเป็นอีก
อืมเออเออนะ ครับ โอ้โหเยอะมาก เยอะเยอะมากขออนุญาตหยิบดูพี่
หนึ่งได้ครับ
โอ้โหตัวนี้
อย่างตัวนี้ก็แปดหมื่นได้มีตัวนี้ตัวตัวครับตัวนี้ก็แรมากตัวนี้น่าจะไม่มีใครมีเลยมั้งผมให้ทุกร้านเลย
แปดหมื่นเอ้ย อ่าถ้าใครมีนะฮะลองคอมเมนต์มาลองมาขิงกันหน่อยดีกว่าอ่า
อ่า
ถ้าเอ้ยผมก็มีผมก็มี
ส่งส่งส่งมาขายก็ได้ส่งมาขายก็ได้
ลองดูมาอ่าส่งมาขายซื้อ
กูรออยู่
<laughs> โอ้โห
ครับผม
ไม่ผิดหวังฮะไม่ผิดหวังมาที่นี่บอกเลยนะครับเล่นเสื้อมาเป็นยี่สิบปีแล้วรู้หมดแล้วใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับส่วนใหญ่แขนยาวก็มีตัวแรงๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะโชว์หน่อยพี่หยิบโชว์เลยอยากโชว์ตัวไหน
อ่าอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็น
อ่า detail เลยบอกคุณผู้ชมเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นมานิดนะครับที่ความหายากของมันคือส่วนใหญ่โดยทั่วไปเขาจะเล่นผ้าสีก็คือขาวกับดำ
ครับ อ่าสองสี
อ่าแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสีเลือดหมูยากมาก
เออพี่ผมมาเจอพี่ผมทำให้แบบว่าเปิดอีกโลกเหมือนกันนะที่แบบว่าบางทีคำว่าแรเนี่ยนะมันคือมันมันหายากจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ ดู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 ตัวอย่างไหม
อ่าขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่เลย
อ่าดูตัวอย่างอ่ะผมผมผมเปรียบเทียบสองตัวนี้แล้วกัน
นี่เลยครับนี่เลยครับอ่า
อ่ากล้องมาตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เราพูดถึงเรื่องความหายากตัวซ้ายหายากกว่าสองเท่าแต่ราคาอ่อนกว่าสองเท่า
ทำไมอ่ะพี่
ก็มันแรงไงครับแต่ถ้าเกิดถามว่ามันแพงไหมครับนี่ไงแพง
อันนี้แพงกว่า
แพง
เอวหน้าแพงกว่า
แต่มันหายากไหมคุณโยนเงินลงไปคุณได้ของแน่นอน
อืมพี่ผมขออนุญาตหยิบหยิบหยิบ
อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวหยิบให้ดูยกตัวอย่างอ่ะเปรียบเทียบให้ฟังนะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ
อืม เห็นแล้วอยาก เห็นแล้วอยากใส่อ่ะพี่
ลองอ๋อใส่ได้เลยใส่
ไม่ได้ใส่เสื้อใส่กับพี่อ่ะ
อ่าได้ใส่เดี่ยวเลยครับนะแผ่นกล้องแผ่นไป
ใส่เดี่ยววะล่ะ <laughs> เออได้พี่โอ้โห
ถ้าอย่างนี้คือเรียกแรแน่นอน
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นใครเลยนะผมก็ไปมาหลายที่นะเนี่ย
อย่างเงี้ย อันนี้เป็นเสื้อปริ้นนะแต่ราคาไม่เท่ากับของขายหาง่าย
อ่าครับอันนั้นมันเป็นราคาตลาดใช่ไหมอ่า
อ่า อ่าอันนั้นคงไม่ต้องพูดถึงหลายๆเทปน่าจะเห็นแล้วแหละใช่
นั้นราคาตลาดครับบางคนก็ซื้อมาโดนของปลอมบ้างนะครับอ่าผมก็เคยโดนเหมือนกัน <laughs> ด้วยความที่ราคาถูกไงวิเอาเลย
อ่า ของจริงมาก ต้องต้องโฟกัสหน่อย
อืมตอนนั้นตอนนั้นโหราคาถูกกูจิ้มเลยกูเอากูแข่งกูประมูลไง มีอะไรฝากถึงคนเล่นเสื้อรุ่นใหม่ๆบ้างพี่
ก็ไม่มีอะไรครับติดตามไอจีผมอย่างเดียวไปตามเรื่อง
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
เออได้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 เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้เอาแค่แค่คือแบบ
แค่แค่นั้นเอง
ตัดให้นี่คือตัดออกใช่ไหม
ตัดออก อยากได้เสื้อประมาณไหนก็ทักมาหาพี่เขาได้เขามีหมดนะครับเพราะว่าพี่
อ่าถามสอบถามได้ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งเลยชอบตอนที่ว่าเวลาลูกค้ามาถามพี่มีลายนี้ไหมแล้วแม่งมีเนี่ย
ครับ อืม โอ้โหหวานเลยหวานเลยเข้าใจ
ผมโคตรมีความสุขเลย
นี่
ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราเจ๋งเราเซียนแต่เราไม่ได้เรียนรู้เราก็มีโอกาสที่จะพลาดได้
อ่าใช่ครับประสบการณ์เนี่ยสำคัญนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่มีความรู้แนะนำนะครับให้ถามคนอื่นเยอะๆทักถามได้เลย
อ่าใช่อันนี้ก็ ไม่ต้องอาย
เออถ้าไม่ตอบก็ถามคนอื่น ก็วันนี้บอกเลยว่าเสื้อของพี่แม่งเยอะมากเยอะจนผมไม่กล้ารื้ออ่ะจริงๆนะผมหยิบมาแต่ละตัวเนี่ย
หรือได้หรือได้หรือได้หรือหรือหรือดูได้เลย
โหสุดทุกตัวถ้าอย่างนี้ผมถามนิดนึงพี่ใครถ้าแบบมีคนอยากจะมาดูเสื้อพี่ที่บ้าน
ได้ครับผมมาดูได้เลยครับเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
อืมมาได้เลยมาซื้อก็ได้เลย
มาได้เลยครับ มาซื้อก็ได้มารื้อก็ได้
อ๋อครับ มาลื้อก็ได้นะครับเออ
ใช่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อ
เออ
อ่ามาหาคิดถึงมาชมได้หมด
มาลื้ออย่างเดียวนะฮะเออดูดิ
ตัวนี้ก็ลายหลังสวยมาก
โอ้ดูดิ
นะ
เชฟ
มันก็บ่งบอกได้หลายๆอย่างครับคือผู้หญิงเป็นคนควบคุมผู้ชายเพราะฉะนั้น
โอ้ยอย่างนี้ผมไม่ใส่ใส่ไม่ได้
เละ เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ตอนเล่นตอนเล่นตอนเล่น
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ผมต้องผมต้องคุมเมียผม เออเสื้อผู้หญิงก็มีนะโอ้ยเก็บทุกอย่างเลย
ผม นี่ก็เป็นปีแปดศูนย์
บางคนบอกว่าจะเก็บเฉพาะที่เราใส่ได้อันนี้ไม่มีทุกอย่าง
ไม่ครับผมชอบไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่ได้หรือเปล่า
มีเทคนิคในการเขาเรียกว่ามีเทคนิคในการจับเสื้อหาเสื้อไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ผมได้ connection เก่าสมัยก่อนผมเป็นคนสะสมมาก่อนตอนทำงานประจำก็ได้เพื่อนจากอเมริกาที่ซื้อขายจนเป็นเพื่อนกันอ่าทุกวันนี้เสื้อราคามันแพงขึ้นเขาโยนราคามาผมก็ยังซื้อด้วยความเป็นเพื่อน
อืม
ก็เลยค่อนข้างจะได้เปรียบคนอื่นหน่อย
อ๋อ โหเจ๋งว่ะพี่เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ใช่ครับ
โอเคพี่ฝากอะไรนะกับถึงกับน้องๆหน่อยสำหรับคลิปนี้
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากติดตาม ไอ จี แล้วกัน
ครับฝากติดตามไอจีครับใครอยากเห็นเสื้อมากกว่านี้นะครับผมผม
ผมเทพทรัพย์สิริโชติ ก็มาที่ร้านได้
ใช่ผมเอาลงทุกตัวไม่ได้จริงนะครับที่ผมมาทำรายการเสื้อเนี่ยผมอยากให้เห็นมุมมองความคิดของแต่ละคน
ใช้ ได้ครับผม
เออผมอยากเห็นแค่นั้นนะ
ใครมีปัญหาอะไรก็มาถามได้
อ่าถ้าแบบท่านอยากเห็นอยากมาชมพี่ผมขอมาชมเสื้อบ้านพี่หน่อยเพื่อเป็นความรู้ก็ได้เลยนะครับพี่อยากซื้อเสื้อร้านพี่ก็ติดต่อที่
ก็ ยินดีครับผม อ่า ก็ตามนี้ครับ ไอ จี ได้เลยครับผม
อ่าชื่อว่า
ผมเทพทรัพย์สิริโชติครับ
อ่าครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้พอมานะสมควรเลยอ่ะเยอะเลยอ่ะนะครับเออผมก็เออเอาเป็นว่าเรารู้กัน
แต่ทุกคนนะแต่แต่นี่คือประจักษ์ประสบการณ์ผมนะคือทุกคนไม่มีผิดมีถูกเพราะว่ามันไม่มีหนังสือเล่มไหนมาการันตีว่าไอเนี้ยแม่งออกจากบริษัทนั้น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 แต่เนี้ยคือถ้าคนเล่นเสื้อจะสังเกตว่าช่วงเวลานั้นๆมันมีเหตุการณ์อะไรมั่ง
ครับ อื ม
มันมี story ของมันตลอดครับที่สามารถระบุเป็นประวัติศาสตร์ได้เลย
อ่ะโอเคครับพี่ถือว่าวันนี้พอหอมปากหอมคอแล้วอ่าเฮ้ยแต่ว่าพี่ไม่ได้เล่นเสื้อคนเดียว
ไม่อ่ะถ้ามาหาผมรับรองว่าจะได้อะไรที่
มีอีกเหรอ
ไปที่ไหนไม่เคยได้
อ๋อเดี๋ยวพี่พาผมไปหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้ไหมเดี๋ยวพาไปตะลุยที่บ้านพี่เขาหน่อยตอนนี้เขาอยู่กับพวกเราแล้วนะฮะเออเขามาเขามาชมกับพวกเราแล้วนี่นี่ขออนุญาตฮะนี่
อ่า ผมกล้าพูดได้เลย อ๋อ อ่าแล้วครับ
อีกคนหนึ่งที่อยากจะให้ไป
แนะนำแนะนำเลย
อ่าอ่าแนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อยพี่
ครับผมเจ้าของร้านโอบูบ็อกครับ
อ่าโอเคพอแล้วครับพี่นะครับอ่าใครอยากดูต่อก็ไปตามติดตามดูเอา
ไปได้
อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ
อ่า
อีพีนี้ต้องขอขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาตั้งนานแล้วพี่ชื่ออะไรนะ
อ่าเข้ามาเข้ามาครับ อ่าชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์ขอบคุณพี่เบียร์ด้วยนะครับขอบคุณพี่เบียร์นะครับที่ให้ความรู้กับน้องๆใครที่สนใจอยากดูอยากเห็นเสื้อของพี่เขาจะจะจังๆก็มาที่บ้านเขาได้นะครับอ่านะครับก็ช่วยๆกันนะครับสักนิดสักหน่อยอ่าให้เขาเรียกว่าให้วงการเสื้อมันมันโตขึ้น
อ่า ครับผม เชิญครับผมยินดีครับ ได้ครับผมยินดีครับ
เหมือนวงการพระนะวงการพระเนี่ยที่โตไวเพราะว่าเขาช่วยกันเขาช่วยกันจริงๆพี่เขาช่วยกันแบบโอ้โหจนจนมีทุกสายนะครับก็ฝากไปด้วยฝากไปด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่ให้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้ความรู้กับเรานะนะไปพาไป
ขอช่วยกัน ได้ ครับสวัสดีครับ ยินดีครับยินดีครับได้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแล้วขอขอเติมก่อนได้
โอเคโอเคเดี๋ยวไปบ้านพี่ต่อ อ่าได้ครับได้ครับโอเคโอเคครับผมอ่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เติมก่อนเติมก่อน ครับสวัสดีครับ